สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอนะครับ เมนูแกงไก่ใส่เส้นนะครับผม มานะครับ อันดับแรกเฮาก็เอาไก่มาล้างซะก่อนนะครับ ให้แม่ค้าเพิ่นสับให้ สับตอนบักใหญ่หนึ่ง อู้ย เป็นตาแซ่บคักนะครับผม ผู้ลางคนก็สิว่ามันคือตอนใหญ่แท้ แต่ว่าเฮามักกินตอนใหญ่ๆ นะครับ ล้างซะก่อน ล้างไก่ หัวตะไคร้นะครับ เข้ามาล้างก่อน ปุ๊บ หัวหอม ปาดออก ล้างซะก่อน ตัดหัวออกดีๆ เรียบร้อย ล้างอีกเทื่อนึง นี่ แนวสิ่งสำคัญของมัน นั่นก็คือผักอีตู่ลาวนะครับ หั่นตะไคร้ลงไปนะครับ สับ ชับ ชับ บาดมือเจ้าของซะเนาะ โอ้ย คือแล้ว เฮาสิเฮ็ดให้มันรวดเร็วนะครับ รวดเร็วทันใจ เพื่อว่าบ่ให้พี่น้องได้เบิ่งแบบโดนๆ นะครับผม ผ่านไปนะครับ หนึ่งหัว สองหัวนะครับ ผ่านไป พริกแห้ง เพื่อสีสันที่สวยงามนะครับ ฟาดลงหอมแดง เกลือ ตำ นี่ โซ่เมียเลย ตำ นี่ ค่อยตำเร็ว อุ้ย สุดยอดเลย ใส่แบบปั๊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 บ ผ่านไป กำลังแหลกแล้ว แหลกแล้ว ใกล้สิแหลกแล้ว เหลือหยังแหน่บัดที่บ่ได้ใส่ ใส่ลงไปอีก พริกแกง ตำอีก ให้เข้ากัน โอ้ย สีสันสดใส จี๊ดจ๊าด น่ากิน ตอนนี้เรียบร้อย ล้างไก่แล้ว เอาลงหม้อ ตำเครื่องลง เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สีแดงจึ่งขึงมากเลย แล้วก็คนเพื่อให้มันเข้ากันนะฮะ นี่เป็นการเอาชีวิตรอด บ่แม่นแล้วครับ ใส่ปลาร้าลงไปนะครับพี่น้องครับ อันนี้ซิกเนเจอร์ในการ นี่ปลาร้าแกงนะครับ ปลาร้าแกง ปลาร้าแกง ปลาร้าอ่อมนะครับผม บ่แม่นปลาแดกพระบิดานะ บ่แม่นปลาแดกหมอปลา อันนี้ปลาร้า อุ้ย หอมจวด เอาเส้นลงไปแช่ 5 นาที ในระหว่างที่แช่เส้น เฮาก็หั่นหอม ใส่หอมหลายๆ มักกินหอมนะครับผม กินหอมหลายๆ กินผักหลายๆ แต่ว่าผักที่สิใส่หลายในการแกงนี่ มันใส่ได้หลายได้แต่ผักหอมนะครับผม อย่างอื่นใส่ได้หลายบ่ได้ มันสิเสียรสชาติของมันไปนะครับผม หั่นหอม ชับ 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 นี่ โชว์ฝีมือเหมือนกับว่า อีฉันเป็นเชฟกระทะเหล็กนะฮะ ฟดบุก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 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คนมา ใกล้สิสุกหรือยัง ใกล้แล้ว ว้าย ข้อยลืมใส่เอี้ยม โอ้ย ใส่เข้าแล้ว เฮ้ย ข้อยคือนางเอกบ่ ข้อยคือนางเอกเกาหลีบ่ ข้อยคือแดจังกึมบ่ มึงดำจังแก แดกจังกู โอ้ย มาหาลูกชาย ถ่ายมาหาลูกชายแหน่จักหน่อย ลูกชายข้อยกำลังกินอมยิ้มอยู่ จุ๊บ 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 กินนำข้อยบ่อีพ่อ บ่ บ่กินดอก ตอนนี้มาแล้วนะครับผม ใส่หม้อลงไป ที่เจ้าพลาดบางหันเจ้าลืมใส่ผงชูรส ข้อยมักผงชูรสหลายๆ ใส่ไป 1 ช้อน 3 ช้อน ซิมเบิ่งเป็นจั่งใด เวลาซิมแกงเข้าสูตรเลย ต้องค้ำแอวนำ คันค้ำแอวนำมันแซ่บโลด ปั๊บ ยกนิ้วแล้ว แสดงว่าโอเคแล้ว หนีบ หนีบ ตัด ตัด ตัดเส้นลงไปแล้ว ฟาดลงหม้อ ทวน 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 นี่ ถุงมือบ่ต้อง กินสามคนพ่อแม่ลูก คนเส้นให้เรียบร้อยก่อน เริ่มแล้ว หน้าตามันเริ่มใกล้สิคือแกงเส้นแล้ว มักแกงเส้นมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้ว ยามไปวัดจอบกินแต่แกงเส้น มาแล้วนะครับ ใส่ผักหอมลงไป ผักอีตู่ลาวนะครับ ใบแมงลักลงไป นี่แหละสิ่งที่สิเฮ็ดให้หอมห่วยๆ หอมห่วยๆ อู้ย เปิดหม้อขึ้นทวน ว้าว มากินนำกันพี่น้อง